ตอนนี้อยู่ที่ น้ำผุดทับลาว เอ้ยไม่ใช่น้ำผุดท่าช้างครับ ที่เขาใหญ่ น้ำใสน่าเล่นมากครับ
ไปเดินชายหาดไปหากินอาหาร อะไรกันดีไหม ไม่ต้องคิดเยอะเราขับรถ
นี่ครับคนมาเล่นกันเยอะเลย
ตามภาษาไปไหนไปกันไม่ต้องมี โอกาสดี
น่ามาครับมาเขาใหญ่
จะพลาดทำไม ก็ไปสิครับจะรอทำไม เที่ยวทะเลเที่ยว
ยืนอยู่ไหม
ไปนอนอาบแดดกันดีไหมไปหากิน
ยังไง
กินปูกิน
มันไหม
เที่ยวทะเลดีไหมไปไหนไปกันจับมือกันไปเก็บกระเป๋าไปยาวอีกครั้งไปเที่ยว
มีลูกปลาเลยครับ
ดูทะเลหมอกไปเล่นน้ำตกไปหากินไก่ย่างส้ม